ยังไม่เห็นตัว ปลาอะไรวะ เอาให้ขึ้นเอาให้เห็นตัว ใหญ่อะ สำคัญครับ 10-20 ครับเวทตัวนี้ <laughs> ดูคันเวท 10-20 ครับ <laughs> ยังครับยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอม เอา ผ่านไป2 นาทีนะครับ ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่เห็นตัวด้วยซ้ำไปครับพี่น้อง โน่นครับตัวอยู่โน่นไป เห็นได้ฟองอากาศครับ ชิมาโน่ครับ ตัว600 กว่าบาท เป็น แม็กซิม่าครับ8 ปอนด์ วันนี้พามาฆ่าตัวเองชัดๆครับ <laughs> ตัวแรกถ่ายไม่ทัน จะรอบบ่อแล้วครับจะรอบบ่อแล้ว มายังมายังเห็นทุ่นแล้วครับเห็นทุ่นแล้วเห็นทุ่นแล้ว แต่ปลาไม่เห็นครับ ยังอยู่ใต้น้ำ
น้ำไม่ขึ้น
ขอให้มีเกล็ดครับ ขอให้มีเกล็ดนะครับ ไม่ช่วยเลยครับ <laughs> ตกได้ต้องเอาขึ้นเองครับไม่ช่วยเลยครับ ดูคันครับ เอาให้มันเหนื่อยกันอย่าเพิ่งล่อมัน ปรับเบรกนี้ เวลาเล่นๆไป โอ้โห ยังครับผ่านไป4 นาทีครับยังไม่เห็นตัว <laughs> 4 นาทีแล้วครับ4
4 นาทีเลย
นาทีแล้ว ดูกันครับ ตัวปลายังไม่เห็นเห็นแต่ทุ่น สุดยอดจังจริงครับ แม๊กซิม่า 8 ปอนค์ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับแต่ของเขาดี
โอ้ย อะไรวะ ปลาแล้ว
ไปครับ
อ๋อเขาเราจะปล่อยปลาแล้วเหรอ เขาจะปล่อยปลา
เป็นตัวปลา
อ๋ออ๋อ
กินเหยื่ออยู่แล้วเพราะเขานั่น
อ๋ออ๋อ
ยังครับยัง ไม่ขึ้นมาครับยังไม่ขึ้นมา ปลายังไม่เอาขึ้นครับแต่ห่วงปลาตัวอื่นแล้วครับ
อ่อยก็เดินเลยเนาะ
โอ้โห อยากรู้จริงมันหน้าตาเป็นยังไงครับ อยากรู้มากอยากรู้มาก
เรือคัน10 ฟุตลอกดีจีมานะ
งัด เห็นแล้วครับเห็นฟองน้ำแล้วปุ๊บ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 ใกล้ฝั่งแล้วครับ แต่ลอกยังเข้ามายังไม่ครึ่งหนึ่งครับ แต่ สายยังขึ้นมาไม่ครึ่งเลย เห็นแล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
ดูดิ เฮ้ยหางแปลกๆเลย
หางอ่ะ
หางแปลกๆเลย
เฮ้ยโกโก้โกโก้ ขอสวิงใหญ่นะครับ